โอ้โห โอ้สวัสดีครับโอ้ตอนนี้รองอ๊อดอยู่ที่ไบเทคบางนาครับวันนี้เป็นวันครบรอบเนชั่นนะครับ One Nation One Family ครับแม่ปีก่อนรองอ๊อดก็มาปีนี้มาถึงอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่ามีกีฬาอะไรบ้างแล้วก็วันนี้มีการแข่งขันยังไงเดี๋ยวตามรอสมาครับ ครับตอนนี้รองอ๊อดยืนอยู่กับเชียร์ลีดเดอร์ครับของสีฟ้าครับสีรองอ๊อดนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ไหว้พร้อมเพรียงกันมากเลยครับครับ คนนี้น่าจะเป็นนักร้องนำแน่นอนเลย
แน่นอนค่ะ
โอ้โห อยู่สีฟ้าน้องๆ มาทำอะไรครับมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือว่า
ค่ะ ก็ในสีฟ้านะคะก็มีในส่วนของพนักงานอยู่
ครับ
3-4 ท่านแล้วที่เหลือเป็นน้องๆจากมอเนชั่นค่ะ
อ๋อ ครับก็คือเราก็มีตัวช่วยจากมอเนชั่นมานะครับผมแล้วมีความมั่นใจยังไงบ้างครับว่าได้กวาดรางวัลชนะเลิศมาอยู่สีฟ้าหมดเลย
สีฟ้าชนะแน่นอนค่ะที่หนึ่งแน่นอนค่ะ ใช่ไหมที่หนึ่งค่ะ
ครับ One Nation One Family ปีนี้นะครับจัดยิ่งใหญ่มากครับกีฬามีหลากหลายชนิดเลยทีเดียวครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ระดับผู้บริหารนะครับคุณสุชัยหยุ่นก็ลงนะครับคุณเทพชัยยองโอ้โหคุณวิทูลรวมทั้งพนักงานเนชั่นนี่ครับโอ้โหลงกันอื้อซ่าหมดเลยครับไม่แน่ใจว่าคุณสุชัยหยุ่น ชูดได้หรือยังเดี๋ยวตามไปดูครับ
สีชมพูทำเกมกลับขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกในการที่ได้มาร่วมในการแข่งกีฬาในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นค่ะ สนุกด้วย มีเกมเยอะ
ครับ
มีเกมเยอะมีอะไร
โอ้โห
มีของกินเยอะด้วยค่ะ
ได้ ของกินเยอะด้วยแหมครับ
เด็ดตรงนี้ เด็ดตรงนี้แหละ
เด็ดตรงนี้นะครับแล้วก็สนุกนะครับผมนี่ครับเป็นน้องๆมอเนชั่นนะครับเป็นมหาลัยที่พูดง่ายๆว่ามีแต่คนอยากจะมาเรียนนะครับผม
ใช่มีดีกว่าทุกที่ค่ะ เพราะว่าตามคอนเซปต์แล้วเรียนอย่างมืออาชีพจบอย่างมืออาชีพค่ะ
โอ้เป็นมืออาชีพเนาะแล้วน้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เห มือนกันค่ะ เรียนอย่างมืออาชีพค่ะ
ครับตอนนี้รองสารคามอยู่กับคุณสุทธิชัย หยุ่นนะครับที่เป็นบิ๊กบอสของ บริษัทเนชั่นเลยทีเดียวครับผมครับสวัสดีครับผมท่านครับโอ้โหปีนี้นี่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยทีเดียวครับเพราะว่า
สวัสดีครับ คึกคักไหมครับ
คึกคักมากนะปีก่อนรองออสก็มาปีนี้ก็มา ปีนี้ความสำเร็จในปีนี้นี่ อะไรที่สูงสุดของเนชั่นเลยนะครับ
ร่วมกันนี่แหละครับ พนักงานทุกแผนกรวมทั้งนักศึกษามอเนชั่น
ครับ
วางแผนแล้วก็ซ้อมกันมาหลายเดือนครับ
ครับ
เพราะว่าต่างคนต่างก็มีความคิดสร้างสรรค์ ที่จะมีทั้งเชียร์กีฬาเขาก็แข่งกันมาตลอดหลายเดือน
ครับ ครับ
ตัดเชือกกันมาจนกระทั่งถึงวันนี้วันสุดท้าย
ครับ
และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือมีเพลง
อ๋อครับผม
ครั้งแรกที่เครือเนชั่นมีเพลงชื่อว่า
ครับ
We Are the Nation ซึ่ง
ครับผม
มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าปณิธานของคนทำสื่ออย่างเนชั่น
ครับ
นะครับซื่อสัตย์ต่อคนอ่านคนดูคนฟัง
ครับ
รักษาจริยธรรม
ครับ
มุ่งมั่นที่จะสร้าง อนาคตของสื่อโดยเฉพาะเมื่อมีทีวีดิจิทัลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเข้าไป ทำสถานีข่าวเป็น ครั้งแรกที่จะไปถึงคนทั่วไปทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นปีนี้ก็เลยคึกคักเป็นพิเศษครับ
ครับ กีฬาเป็นยาวิเศษครับหลังจากที่ชาวเนชั่นตรากตรำทำงานกันมาปีต่อปีต่อปี กีฬาครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ และเนชั่นพร้อมที่จะเดินหน้าก้าวต่อไป เรื่อยๆ พร้อมกับคุณครับ วันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณบัตรในสถ่ายภาพรองสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสบายดีครับ